สวัสดีค่ะ ว่าที่เศรษฐีmoomallทุกท่านนะคะ เจอกันที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมความเข้มข้นในการสอน ความเข้มข้นในการ train มันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะคะ Day 4 สำหรับคอร์สสร้างเศรษฐีนะคะ ไฟลุกโชนกันเลยทีเดียว นะคะใครมาเรียนทันเรียนนะ ใครมาเรียนไม่ทันคุณมาย้อนหลังนะคะ เพราะว่าโค้ชพี่อ้อยจะมาแบบนี้ทุกๆวันติดต่อกัน 21 วัน จนกว่าคุณจะสามารถสร้างหลักล้านได้จากmoomallนะคะ วันนี้วันที่ 4 ละ ใครเข้าเรียนคอร์สกับพี่อ้อยแล้วก็อยู่ในห้องสร้างเศรษฐีบ้าง คนที่ฟังอยู่เนี่ยค่ะ ใครอยู่ในห้องไลน์ห้องส่งงานห้องสร้างเศรษฐีบ้าง ขอเลข1มาให้ดูหน่อยสินะคะ เราจะมาเร็วไปเร็วนะคะ เพราะว่าคอร์สนี้นะ เหมาะสำหรับคนที่เลือกที่จะสำเร็จ เหมาะกับคนที่เลือกที่จะเอา7หลักจากmoomallเท่านั้นนะ คอร์สสร้างเศรษฐีนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ เรียนแผนมาเรียบร้อยแล้ว รู้เรื่องแล้วเข้าใจแล้วว่าmoomallทำแล้วมีรายได้แบบไหน เข้าใจและรู้แล้วว่าmoomallคืออะไร คุณต้องไปเรียนชั้นอนุบาลชั้นประถมมัธยมก่อนนะ คอร์สสร้างเศรษฐีของพี่อ้อยนี่นะคะ มันเป็นคอร์สระดับปริญญาเอกนะเธอ <laughs> สวัสดี 9,000 คนที่เข้ามานะคะ 10,000 คนแล้วนะคะ มันเป็นคอร์สระดับปริญญาเอกนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนรุ่นใหม่นะคะที่เข้าโรงเรียนชั้นอนุบาล ชั้นประถม ชั้นมัธยม และชั้นปริญญาตรีคุณจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ วันแรกที่พี่สอนไปนั่นก็คือว่า ให้ทุกคนปรับวิธีคิดทุกอย่างเป็นแบบเศรษฐี วันแรกเราให้ทำอะไรจำได้ไหมใครเข้าคอร์สพี่ตั้งแต่วันแรกขอพิมพ์1มาหน่อยสิจะได้รู้นะคะ วันแรก ให้ทุกคนรู้จักคุณค่าของตัวเองด้วยการขอโทษ ด้วยการขอบคุณตัวเองจำได้ไหมวันที่2นะคะ ให้คุณรู้จักบุญคุณ รู้จักการขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบตัว เพื่อสร้างนิสัยของตัวเอง ให้ตัวเองมีความสุขตลอดเวลา ให้ตัวเองเป็นคนที่ alert ให้ตัวเองมีเซลล์อนูที่พลุกพล่านอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีความสุข ใส่ภาษาใหม่ให้ตัวเองจำได้ไหมทุกคืนก่อนนอนและทุกเช้าตื่นก่อนนอน คุณอยากเป็นแบบไหน2วันแรกพี่บอกให้ทุกคนบอกกับตัวเองว่า ฉันสวย ฉันเก่ง ฉันเลิศ ฉันสุดยอด ฉันเป็นซุปเปอร์สตาร์ ฉันเสกเงินล้านได้ ฉันประสบความสำเร็จได้ ฉันเป็นมหาเศรษฐีได้ ฉันสำเร็จในmoomallได้ ฉันอยากเป็นอะไร2วันแรกให้ใส่ภาษาแบบนี้ให้ตัวเอง และให้ใส่แบบนี้ 21 วันติดกันนะ ห้ามมีขาดแม้แต่วันเดียวนะคะ และการขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่คุณเจอเรื่องราวทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณในทุกวินาทีคุณต้องรู้จักขอบคุณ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  เพราะมันจะทำให้มีพลังแล้วก็ ทำอะไรได้ง่ายๆเพราะมันจะดึงดูดแบบเนรมิตแบบนี้ได้เลยอ่ะคุณจะเนรมิตอะไรแบบนี้ได้เลยอ่ะนะคะส่วนวันที่3สอนให้คุณมีนิสัยแบบเศรษฐีเลิกนิสัยเหี้ยๆแย่ๆด้วยการให้ใส่อะไรจำได้ไหม ใครที่มีนิสัยแย่ๆให้ไปเอาหนังยางแบบนี้มาใส่มือวันที่3จำได้ไหมถ้ายังทำนิสัยแย่ๆไม่ว่าจะเป็นขี้งอนขี้อิจฉาขี้บ่น ขี้วีนขี้กล่าวโทษขี้ผัดวันประกันพรุ่งดีดมันให้เจ็บให้มันจำวันที่3สอนแบบนี้ สร้างนิสัยของตัวเองให้เป็นเศรษฐีด้วยการตื่นเช้าด้วยการจัดสรรเวลาให้ได้ ด้วยการมุ่งมั่นทำอะไรสม่ำเสมอแล้วทำให้สำเร็จและไม่ทรยศต่อเป้าหมายของตัวเองจำได้ไหม3วันที่สอนไป นะคะปูพื้นฐานให้คุณมีนิสัยมีความคิดแบบเศรษฐีเขาทำกันและ เมื่อวานใส่ mindset ว่า ให้รู้จักคุณค่าของ Facebook Facebook ไม่ใช่ถังขยะแต่ให้นิยามใหม่ว่า Facebook คือแหล่งผลิตเงินและสร้าง Facebook ของตัวเองให้มีชีวิตชีวา ให้ Facebook ตัวเองน่าสนใจและรัก Facebook ของตัวเองซึ่งวันนี้ให้ทุกคนโพสต์ เรื่องงานmoomall โพสต์วิธีคิดบวกนะคะนั่นคือสิ่งที่ปูพื้นฐาน และสอนให้ทุกคนหาปลาไข่มาใส่ใน Facebook ตัวเอง นะคะพี่อ้อยทำมา3วันเนี่ยนะคะเก็บใบสมัครมาแล้ว30กว่าใบ และวันนี้สิ่งที่จะสอนพวกเราก็คือว่าให้ทุกคนเห็นโอกาสในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะในช่วงวิกฤตแบบนี้ไม่ว่าจะเรื่องโควิดเรื่องเงินวิดเรื่องหลายอย่างที่ผ่านเข้ามาให้คุณมองวิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสมองให้แบบเศรษฐีเขามองกันไม่ใช่มองแบบคนธรรมดามองเศรษฐีเขาจะมองเห็นโอกาสในวิกฤตและเขาจะหยิบจับตรงนั้น แล้วเมื่อวิกฤตมันผ่านไปเขาจะรวยข้ามคืนเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเรียนคอร์สสร้างเศรษฐีนะคะอยากจะให้พวกเรามองเห็นวิกฤตตรงนี้ และไม่เอาตัวเองไปจมกับวิกฤตไม่เอาตัวเองไปจมกับปัญหาแต่มองให้ทะลุว่าวิกฤตตรงนี้หลังจากที่มันผ่านพ้นไปคุณคือเศรษฐีหน้าใหม่ที่ ใช้วิกฤตตรงนี้ให้มันเป็นโอกาส และจะมาบอกว่าวิกฤตตรงนี้มันคืออะไรแล้วมันจะเป็นโอกาสได้แบบไหนเมื่อวานพี่อ้อยสอนพวกเราหาปลาไข่นะ ปลาไข่1ตัว นะคะที่เราได้มา ถ้าเราฟูมฟักเขาเลี้ยงเขาจนเขาอ้วนแล้วเขาออกไข่ทีนึงเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านตัว นะคะนั่นคือการหาปลาไข่ แต่วันนี้นะคะ จะสอนหาปลาซิวปลาสร้อย สอนหาปลาซิวปลาสร้อย ปลาซิวปลาสร้อยมันตัวเล็กค่ะแต่เมื่อมันรวมตัวกันอยู่เยอะๆในปริมาณเยอะๆค่ะมันสร้างคุณค่าและเวลามันทำอะไรมันไปเป็นฝูงใครที่อยู่บ้านนอกอย่างพี่อ้อยเวลาฝนตกเนี่ยเราไปแบบปลาซิวอะเวลามันว่ายน้ำมามันมากันเป็นพวนแบบนี้เลยนะคะมันมาทีละพันทีละร้อยทีละหมื่นอย่างนี้เลย นิสัยปลาซิวมันจะมาแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ปลาซิวที่พี่อ้อยหมายถึงคือว่า เราจะต้องขุดบ่อของเราแล้วเอาปลาซิวทั้งหมดมาอยู่ในบ่อ นะคะไม่ใช่ว่าเราหาแต่ปลาอ้วนๆปลาไข่อย่างเดียวนะปลาไข่ปลาอ้วนๆนะคะเอาไว้ทำธุรกิจ เอาไว้ช่วยเราสร้างธุรกิจให้เติบโตเป็นหลักล้านแต่ปลาซิวปลาสร้อยที่มันตัวน้อยๆแต่มันว่ายมาพร้อมกันเนี่ยมันสามารถทำให้เรามีหลักล้านได้เหมือนกันนะคะซึ่งนะคะก็ได้แนวความคิดมาจาก <laughs> พี่บางมีนเมื่อเช้านะคะโทรศัพท์คุยกันก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาสอนนะคะ ปลาซิวเวลามันว่ายมามันมากันเป็นพวนนะคะทุกคนมันมากันเป็นพวนนะคะลองคิดตามพี่อ้อยนะคะว่า วันนี้นะคะ ในวิกฤตแบบนี้นะคะคือคนจิตตก คนจิตตกคนไม่มีเงินคนไม่มีงานแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็มองหาโอกาสค่ะที่จะสามารถสร้างรายได้ได้ แล้วตัวเราเองเราก็มองหาโอกาสเราก็สามารถช่วยเขาเหล่านั้นด้วยการเอาค่าใช้จ่ายของเขามาเป็นรายได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พี่อยากจะให้พวกเราทำก็คือว่า ลองคิดนะคะเราเองคือ placer นะคะในธุรกิจmoomallมันมีการสมัคร2แบบก็คือ placer ซึ่ง placer สมัครแล้วมีรายได้6ช่องทางส่วนอีก1อันคือ user สมัครโหลดแอปมาใช้เฉยๆเขาไม่สามารถสร้างรายได้ได้ซึ่งบนโลกใบนี้มันก็มีคนอยู่แค่2ประเภทคือผู้ซื้อกับผู้ขาย ผู้ซื้อก็คือ user ซึ่งมันมีเยอะมาก และผู้ขายก็คือ placer คือเราที่ตัดสินใจทำธุรกิจเนี่ย ไอ้ส่วน user เนี่ยค่ะถ้ารวมกันเยอะๆมันสามารถสร้างรายได้ให้เราเป็นหลักล้านได้ นะคะโอกาสตรงนี้ค่ะ เมื่อเราเป็น user เมื่อเรามีรหัสทุกคนคิดตามพี่นะ วันที่16แอปเปิดวันนี้วันที่30มีเวลาอีกครึ่งเดือนมีเวลาอีกครึ่งเดือนถ้าเราสามารถโกยปลาซิวตัวน้อยๆเนี่ยมารวมกันอยู่ในบ่อเราทั้งหมดนะคะ ได้สัก เอาง่ายๆได้สัก 2,000 ตัว ได้สัก 2,000 ตัวในเวลา15วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราคะ ถ้าคุณไม่ได้แตะหลักล้านนะคุณออกจากห้องเรียนพี่ไปเลยนะแสดงว่าคุณไม่ทำและคุณไม่เข้าใจในสิ่งที่พี่สอน นะพี่สอนแบบง่ายมากเข้าใจง่ายที่สุดในโลกเลยนะคะ ใช้เวลาแค่16วันนะคะลองคิดตามนะ สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาฟังถ้าไม่เข้าใจนะคะแสดงว่าคุณไม่ได้ไปเรียนแผนนะคะ วันนี้นะคะเราจะเอาปลาซิวปลาสร้อยเข้าบ่อ นะคะบ่อของเรานั่นก็คือ Facebook บ่อของเราคือกลุ่ม LINE ซึ่งพรุ่งนี้พวกคุณจะได้ทำการบ้านส่งพี่อ้อยนะคะ คิดดูนะ16วันนี้นะคะเอาง่ายๆนะ16วันนี้นะคะ คุณไปโกยปลาซิวมาคือคนที่เขาแบบยังไม่สนใจทำธุรกิจอ่ะเฮ้ยแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายเหมือนกันใครก็ได้อย่าไปสนใจว่าใครใครก็ได้คุณไปโกยเขามาในบ่อทั้งหมด16วันเอาง่ายๆค่ะคุณเอาวันละ50คนคูณ16วัน อ่ะพี่อ้อยเอา 2,000 นี่ได้โจทย์คือ 2,000 คนโจทย์คือ 2,000 คน นะคะ16วันเนี่ยหลังก่อนแอปเปิดเนี่ยนะคะไม่สนใจค่ะคุณโพสต์หน้าเฟซแล้วก็มีลิงก์กลุ่มห้องของคุณนะคะ ลิงก์กลุ่มคือบ่อปลานะคะพรุ่งนี้ต้องไปสร้างบ่อปลาก็คือต้องมีลิงก์กลุ่มของตัวเองนะ กลุ่มสำหรับคนใหม่เลยนะคะไม่ใช่คนที่ทำธุรกิจนะ คนที่สนใจใครไม่รู้อะไม่สนใจอะเอาเข้าห้องก่อนเว้ยเอาให้มาให้ได้ 2,000 คน นะคะ เมื่อแล้วก็ให้ข้อมูลเขาทุกวันทุกวันทุกวันเกี่ยวกับmoomallนี่แหละวันละโพสต์2โพสต์ในห้องนะคะพอวันที่แอปเปิดโหลดนะคะคิดภาพตามพี่นะคะพวกเรานะคะไปเทหน้าน้ำนะคะโกยคนเข้ามาอยู่ใน บ่อปลาของเรานะคะ 2,000 คนนะคะปลาซิวปลาสร้อยเอาหมดไม่สนใจใครไม่รู้แหละโพสต์ไปหน้าเฟซปุ๊บปะลิงก์ไลน์โพสต์ไปหน้าเฟซ1โพสต์แปะลิงก์ไลน์ นะคะเข้าไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆแปะลิงก์ไลน์นะคะเอาคนเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะ15 วัน 2,000 ตัว เมื่อ 2,000 คนเข้าใจmoomallเขาจะทำธุรกิจไม่ทำไม่รู้ล่ะนะคะให้ข้อมูลวันละหน่อยวันละหน่อยวันละหน่อยและวันที่แอปเปิดโหลดวันที่16ปึ้งนะคะเพเซอร์รุ่นบุกเบิกอย่างพวกเรามีรหัสแล้วนะ มีรหัสแล้วมีลิงก์แล้วนะ คุณโยนรหัสของคุณนะคะเข้าไปนะอันนี้ห้องใหม่เลยนะบ่อปลาบ่อใหม่เลยนะสำหรับใส่ปลาซิวน้อยนะคะ คุณโยนลิงก์ไลน์ของคุณเข้าไปในห้องปึ้งนะคะห้องใครห้องมันคนละ 2,000 นะคะเปิด LINE Square แอปmoomallเปิดโหลดเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสามารถโหลดฟรีได้เลยนะคะใช้รหัสแนะนำรหัสนี้เลยค่ะข้างในก็จะมีข้อมูลสินค้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะใครอยากช็อปตัวไหนช็อปใครอยากใช้ตัวไหนใช้ใครแฟบหมดใช้แฟบใครแชมพูหมดซื้อแชมพูนะคะซื้อได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ คุณให้ข้อมูลแบบเนี้ย คือเขาเป็นนักซื้อเขาเป็นนักซื้อเขาไม่ใช่นักขาย เราก็ต้องให้ข้อมูลแบบนักซื้ออ่ะเฮ้ยสินค้าตัวนี้ดีมากเลยค่ะหม้อตุ๋นตัวนี้ ถ้าคุณไปซื้อข้างนอกราคานี้แต่ซื้อในmoomallราคานี้ค่ะ ลองเข้าไปดูในแอปนะคะ เราให้ข้อมูลแบบนี้เขาค่ะ คุณคิดดูนะคะว่า 2,000 คนที่อยู่ในห้องนั้น ถ้าภายในเดือนเมษาเนี่ย เขาซื้อ 100 แต้ม เอา 2,000 คูณ 100 แต้มนะคะ user นะ อันนี้ user นะ รายได้ข้อที่ 2 นะ คุณเอา 2,000 คูณ 100 ดิ ใครมีเครื่องคิดเลขคูณดิ 2,000 คูณ 100 แต้มเท่ากับ 200,000 MP นะ พี่อ้อยคูณไปแล้วนะ 200,000 MP คุณได้ค่าคอมมิชชั่น 90% ค่ะ 90% จาก 200,000 MP นะคะ 180,000 MP นะคะ 1 MP เท่ากับ4บาท35 ตังค์ ใครมีเครื่องคิดเลขคูณเลย ค่าคอมมิชชั่นคุณจะออก 783,000 บาท ค่าคอมมิชชั่นคุณจะออกในเดือนถัดไป 783,000 บาท ถามว่าวันนี้คุณขุดบ่อปลาคุณเหนื่อยไหม สร้างลิงก์ไลน์ห้องไลน์สแควร์1ห้อง พวกนี้คือการบ้านของพวกเราเลยนะ ถามว่าการเอาจอบเอาเสียมไปขุดบ่อปลากลางแดดให้มันเป็นบ่อกับสร้างลิงก์ไลน์และไปหาปลาซิวมา 2,000 ตัวเข้าบ่อ ด้วยวิธีการแบบไหนพวกนี้สอน คิดดูนะคะ คนที่ไม่ทำธุรกิจ คนที่เป็น user เราส่งลิงก์แอปของเราให้เขาโหลดฟรีอะโหลดฟรีใครไม่เอาค่ะ โหลดฟรีใครไม่เอา แล้วเขามีค่าใช้จ่ายของเขาอยู่แล้ว ไหนๆเขาก็ต้องซื้อแชมพู ซื้อแฟบ ซื้อยาสีฟัน ซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำ เขาซื้อของเขาอยู่แล้วค่ะ 1 เดือนเอา100คูณน่ะ 2,000 น่ะ คุณจะมีค่าคอมมิชชั่นเดือนนี้ 700,000 นะ คุ้มค่ากับการทำไหม นี่คือการมองแบบเศรษฐี มองวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วเมื่อวิกฤตผ่านไป คุณจะเป็นเศรษฐีแค่ข้ามคืน นี่คือวิธีคิดที่พี่มาบอกนะคะ ว่านอกจากคุณจะหาปลาไข่แล้ว คุณต้องหาปลาซิวปลาสร้อยด้วย เก็ตไหม เข้าใจไหม เข้าใจในสิ่งที่พี่พูดไหมคะ ถ้าเข้าใจกด8หน่อยค่ะ เข้าใจกด8ค่ะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยว replay อีกรอบนะคะ <laughs> นี่คือวิธีคิดนะคะ บางทีเราไปชวนคน เขาไม่เอาธุรกิจเราปล่อยเขาไปเลยอะ เขาไม่สมัคร เขาไม่ทำธุรกิจเราปล่อยเขาไปเลยอะ ไม่ได้นะ ถ้าเขาไม่ทำธุรกิจคุณต้องย้ายเขาเข้ามาอยู่ในอีกหนึ่งห้องค่ะ ย้ายมาอยู่ในห้องของปลาซิวปลาสร้อยปลาน้อยเนี่ยค่ะ ซึ่งเขาสามารถทำเงินให้เราได้เยอะมาก 90% จาก user นะ แล้วเมื่อไหร่ที่เขา get ธุรกิจเขาเปลี่ยนจาก user มาเป็น pacer เราก็จะมีรายได้อีกหนึ่งช่องทาง อยากเป็นเศรษฐีข้ามคืนไหม กด8หน่อยค่ะใครเข้าใจกด8หน่อยค่ะ 3,500 3,700 คนค่ะ คือเศรษฐีข้ามคืนแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะไม่เอาธุรกิจก็เป็น user ไงแต่ในเมื่อแอปพลิเคชันจะเปิดแล้วคุณไม่มีคลังคนในมือเลยอะ กับคนที่มีคลังคนอยู่ในมือ LINE Square คุณมีสัก 2,000 ดิ LINE Square คุณมีสัก 5,000 ดิ คุณคิดดูนะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณอะคุณจะเป็นเศรษฐีแค่ข้ามคืนเลยอะคอร์สสร้างเศรษฐีของพี่อ้อยที่บอกว่า3เดือนสร้างล้านอะ บางทีมันเดือนเดียวสร้างล้านเลยนะจาก user นะคะจาก user นะ สำเร็จ 100% คุณได้เดือนละ 780,000 บาทจาก 2,000 user ที่จะเกิดขึ้นหลังจากแอปพลิเคชันเปิดแล้วคุณโยนลิงก์เข้าไปในบ่อปลาคุณปึ้ง ถ้าคุณสำเร็จแค่ 10% ก็ได้เดือนละ 78,000 เปล่าวะ คุ้มเปล่าวะสำหรับการทำสิ่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนของพี่นะคะพรุ่งนี้นะคะคุณจะต้องทำบ่อปลาดักปลาซิวค่ะ <laughs> ใครยังไม่มีบ่อปลาอันนี้คุณต้องทำนะคะ ไม่ใช่ห้องไลน์ที่เรามีทุกวันนะคะ คนละอันกันนะ ไลน์ที่เรามีทุกวันนี่คือไลน์ห้องทำธุรกิจแต่อันนี้คือไลน์สำหรับ ผู้ซื้อ คนที่เขาไม่เอาธุรกิจแต่เขาชอบซื้อสินค้า คุณจะต้อง motivate เขาอีกแบบหนึ่งค่ะ สินค้าตัวนี้ใช้ดีมากคุณต้องแบบสินค้าแบบเนี้ยโยนเข้าไปในห้องโยนเข้าไปในห้องไม่เอาเรื่องธุรกิจเพราะเขาไม่เอาเมื่อไหร่ที่เขาสนใจธุรกิจเขายกมือแบบอยากสร้างรายได้คุณก็ย้ายเขามาอยู่ห้องธุรกิจ จะเป็นแบบนี้ ทำไมไลน์พี่อ้อยไม่ขึ้นหัวจงหัวใจไม่อะไรเลยค่ะทุกคน <laughs> มีแต่ตัวเลขค่ะ ไม่มีหัวจงหัวใจเลยค่ะอินเทอร์เน็ตข้าพเจ้า ทุกคนกดหัวใจรัวๆหรือเลข8หรืออะไรให้หน่อยค่ะคือแบบค้างเก้งเด้งเลยอะแล้วไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินพี่ไหมด้วยนะตัวเนี้ย <laughs> มันค้างแบบเก้งเด้งเลยอะ ค้างจริงๆค่ะ เก็ตไหมคะวันนี้มีการ train 2ห้อง3ห้องนะ มีของโค้ชจาด้วยนะสำหรับคนใหม่ที่ยังไม่เก่งนะคุณไปคุยกับใครแล้วแบบพูดไม่ได้ นะคะไม่รู้จะขายแบบไหนอ่ะวันนี้โค้ชจาจะ train นะในเรื่องของการขายทีมขายโค้ช ขายแนวคิดธุรกิจ คุยกับคนใหม่แบบไหนนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ชโอเรื่องแผนการตลาดทำแล้วไม่รู้ว่าจะได้เงินแบบไหนคุณต้องไปเรียนนะ แต่ของพี่อ้อยนี่คือคอร์ส advance แล้วนะคอร์สที่ต้องไปเรียนพวกนั้นมาก่อนนะคะและเป็นคอร์สที่จับมือทำให้คุณได้หลักล้านแล้วก็เปลี่ยนวิธีคิด นะคะ ค้างมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเห็นทุกคนอยู่ที่เลข400คนนะคะแล้วก็ค้างเก้งเด้งเลยนะคะ ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ เก็ตไหมเข้าใจในสิ่งที่พี่สื่อสารไหมว่าจงเห็นโอกาสในวิกฤตครั้งนี้นะคะแล้วก็อย่ามองข้ามคนที่เขาไม่สนใจธุรกิจคนที่เขาไม่ทำธุรกิจ มันจะมีเปอร์เซ็นต์แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ บนโลกเนี้ยถ้าเปรียบเสมือนคน100คนมีคน100คนอ่ะ มันจะมีผู้ขายอ่ะคือแม่ค้าครึ่งหนึ่งอ่ะ หรือแม่ค้า 30% อ่ะที่เหลือ 70% คือคนซื้ออ่ะ และคนซื้อเหล่านี้เขาก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับพวกเราได้ถ้าเราเก็ตเรื่องนี้แล้วเข้าใจเรื่องนี้แล้วเอาผู้ซื้อทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ที่เรา เนี่ยค่ะ เก็ตไหมคะเข้าใจไหมคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะให้ทำการบ้านนะคะสำหรับของพี่อ้อยวันนี้นะคะหมดละ สอนพวกเราแค่นี้แล้วให้ไปกดเครื่องคิดเลขดูค่ะว่า วันนี้ฉันจะเอาปลาซิวกี่ตัวก่อนที่แอปจะเปิดโหลด เมื่อกี้คำนวณให้แล้วว่าถ้าคุณมีคน 2,000 คนที่เป็น user อยู่ในกลุ่ม แล้วเขาโหลดแอปสมัครแอปทั้งหมด และในเดือนนั้นเขาซื้อแชมพูกะปิน้ำปลายาสีฟันคนละ100แต้ม คุณจะมีค่าคอมมิชชั่น 90% คูณเรียบร้อยแล้วนะคะ 700,000 กว่าบาท คุ้มค่ากับการที่นั่งอยู่หน้าจอทำงานปะ นะคะถ้าใครเอา นะคะถ้าใครเอาพรุ่งนี้เข้าห้องทำการบ้านค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ